ทำปีนป่ายกันนะ นี่แหละ ไม่บอกว่า เด็กๆห้ามทำตามนะ <coughs> ทำตามบอกว่าตกตายนี่ นั่นแหละ ไป <coughs> กันดีกว่า ไป ชน แต่ว่าชนนะ เดี๋ยวเอาใหม่ ไป ไอ้สัตว์ กู ชนก็คือชนเลยสัตว์ นี้จะได้อัดคลิปไหมเนี่ย <coughs> ว่ากูได้อัดอยู่ เนี่ย ก็เดินลงเลย นี่แหละ <coughs> ที่ถึงเจ็ดคลิป จบแล้วคลิปนี้